สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตปรับตัวลดลงเนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรวมทั้งการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและการเปิดเผยข้อมูลยอดค้าปลีกของสหรัฐนะคะที่เพิ่มเกินคาดทั้งนี้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ สิบสองถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม ราคาทองปรับขึ้นรวม สามร้อยห้าสิบ บาททำจุดสูงสุดใหม่ของปีบริเวณ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำในวันศุกร์และเป็นระดับสูงสุดในรอบ แปด เดือนนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่สี่ ด้านเงินบาทนะคะตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะอ่อนค่าต่อเนื่องอยู่ช่วงระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดห้าแปด บาทถึง สามสิบสองจุดเจ็ดหก บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ เป็นปัจจัยหนุนต่อการปรับขึ้นของทองในประเทศสำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสิบแปด นาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสิบแปด นาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็ปรับลดลงไป หนึ่งร้อย บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะเอ่อถ้ามีคำแนะนำติชมแม่สินตรงไหนนะคะอยากให้แม่สินปรับปรุงตรงไหนนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะอันไหนที่แม่สินปรับปรุงได้นะคะแม่สินก็จะนำไปปรับปรุงนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ